ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ วันอังคารที่สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขรัฐบาลไทยของพ่อแต้มได้พี่น้องเด้อ ครับ อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกล่างห้าแปดนะครับ บัดนี้พ่อแต้มก็ชี ให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่คือเลขล่างนะพี่น้อง ที่จริงแล้วเลขพ่อแต้มกับบ่หลายหางนะพี่น้องมีสี่หางหนึ่ง นะครับ หกเก้าหกศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ครับตรงๆไม่ต้องกลับ นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะพี่น้อง สี่หาง นะครับ อันนี้คือชุดล่างนะพี่น้องเนอะนี่ชุดบนพี่น้อง ครับชุดบนกับสี่หางคือกัน ครับ ห้าหนึ่งห้าเจ็ด สี่หนึ่งสี่เจ็ดแค่นี้นะพี่น้องก็เรียกกับบหลายหาง นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เดี๋ยวพ่อแต้มพามาสรุป นะครับเนาะแมนมืออื่นก็เลขออกแล้ววันที่หนึ่งตุลาคมนะครับเนาะ ครับ สรุปโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ครับสี่กับห้านะพี่น้อง ครับพี่น้องมักหาหนึ่งเก่านำก็ได้ได้พี่น้องเด้อห้าหนึ่ง ครับสองหางพี่น้อง แต่ว่าจะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักหาก็เอาศูนย์ห้าหนึ่ง สาม ห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มเน้นให้ซ้ำนี้นะครับ ครับล่างหกกับเจ็ดคือเก่าพี่น้อง ครับสองหางนะพี่น้องเด้อ เฉพาะเลขบนได้อพี่น้อง บนกลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องอย่างละสองหางบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม